สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมมาติดตาม ฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้กันนะครับผมก็วันนี้มีฟุตบอลเตะกันมากมายนะครับใน วันศุกร์นะครับผมก็อันดับแรกนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันก็ต้องขอขอบคุณทางสโบท็อปนะครับ เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์หลักของ Leeds United นะครับผม มีทางเลือกมากมายนะครับเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับที่สำคัญคือเรื่องของการเงินมั่นคงปลอดภัย 100% ด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจ สมัคร add ไลน์มาได้เลยนะครับที่ add ไลน์ 478PSGYW นะครับ วันนี้นะครับเรื่องของ ทัศนฟุตบอล2คู่จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเน้นที่ อิตาลีเป็นหลักเลยละกันนะครับในกัลโช่เซเรียอานะครับ2คู่พอดีเลยนะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนนะก็จะเป็นเกมระหว่างลาซิโอเจอกับโครโตเน่นะครับ ลาซิโอตอนนี้อยู่อันดับที่7นะครับผม43แต้มจาก25เกมนะก็ถือว่า ห่างจากโซน top 4อยู่ ประมาณนึงเลยนะคือ7แต้มนะครับผมแต่ว่ายังแข่งน้อยกว่าโรม่าอยู่1แต้มด้วยกัน1เกมด้วยกันถือว่า ยังมีโอกาสไล่ทันอยู่ในการล่าโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ส่วนโคโตเน่อันดับบ๊วยเลยนะครับ26เกมมี15แต้มเองนะครับห่างจากโซนปลอดภัยอยู่7แต้ม ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะในปีนี้ต้องบอกว่า โคโตเน่ผลงานแย่มากจริงๆนะครับคือแพ้มารัวๆแล้วคือแบบเกมรับจะย่อยยับมากๆคือแบบต่อเกมคือเสียประตูเยอะมากๆโดนยิงเยอะจริงๆนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าการมาเจอกับลาซิโอถือว่าเป็นงานที่ยากอยู่แล้วเพราะว่าโอเคแหละลาซิโอจะเป็นทีมที่ผลงานตกต่ำไปเหมือนกันช่วงหลังคือแบบ เสียศูนย์เหมือนกันอะแต่แบบวันนี้ภาพรวมอะยังถือว่าเป็นทีมที่ดีกว่าแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับ วันนี้คิดว่าส่วนตัวนะผมว่า3คะแนนเนี่ย ลาซิโอไม่น่าพลาดหรอกนะครับแต่ว่าจะชนะขาดเกินเหรียญหรือเปล่าที่ 1.75 ก็ต้องลุ้นกันแต่ถ้าเกิดต้องเชียร์ผมมองว่ายังน่าเชียร์ที่ลาซิโอนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่อตาลันตาเจอกับสเปเซียเลยนะครับผมก็คู่นี้ผมว่าใสๆเลยนะเพราะว่า เรื่องของชื่อชั้นทีมเรื่องของศักยภาพทีมเนี่ยมันค่อนข้างจะ แตกต่างกันมากๆนะครับ ถ้าเกิด ไม่นับเกมที่แพ้อินเตอร์มิลานนะต้องบอกว่าอตาลันตาเป็นทีมที่ ผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเกมรุกที่จัดจ้านยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็แพ้ยากชนะมารัวๆ ส่วนทางสเปเซียเนี่ยคือตรงกันข้ามเลยนะครับ พวกเขาเป็นทีมที่มีปัญหาในเรื่องของเกมรับแล้วก็คือต่อเกมอ่ะเฉลี่ยแล้วเสียค่อนข้างเยอะนะครับอย่างต่ำคือ2ลูกขึ้นอ่ะ ยิ่งไปกว่านั้นคือเรื่องของ stat นอกบ้านก็ถือเป็นปัญหาด้วยเหมือนกันคือออกนอกบ้านไปที่ไรก็ตายทุกทีอะไรเงี้ยผมคิดว่าวันนี้ ดูแล้วก็ใสๆนะผมคิดว่าอตาลันต้าน่าจะไม่พลาดกับการเก็บ3แต้มนะครับแต่ เหมือนกับคู่เมื่อกี้เลยครับราคาเปิดมาแพงนะให้ อตาลันตาต่ออยู่ที่ 1.75 แต่ถ้าเกิดต้องเชียร์ก็ต้องเชียร์ที่อตาลันตานะครับผม สรุปแล้วนะครับวันนี้ 2 คู่นะผมให้เริ่มมองไปที่ 2 ทีมต่อเลยนะก็จะมี ลาซิโอแล้วก็อตาลันตานะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทางสโบท็อปนะครับ มีบริการดีๆมากมายนะครับเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับที่สำคัญคือเรื่องของการเงินนะครับมั่นคงปลอดภัย 100% นะครับผมถ้าเกิดสนใจ สมัครแอดไลน์มาได้เลยครับที่แอดไลน์ 478PSGYW นะครับ สวัสดีครับ